สวัสดีครับวันนี้เรามาเริ่มรายการกันด้วยภาพบรรยากาศสวยๆ สไตล์ญี่ปุ่น กับช่วงเวลาผ่อนคลายของสองสาว ในชุดยุกตะที่ยูโนโมริออนเซ็นแอนด์สปาเอสแควร์สุขุมวิท 26 ครับ ที่เขานำออนเซ็นแบบญี่ปุ่นแท้ๆมาไว้ที่เมืองไทยจนโด่งดังได้รับความนิยมจากลูกค้าทุกเพศทุกวัย ซึ่งวันนี้ทางยูนิโมริได้อนุญาตให้เราบุกกันไปถึงด้านในบ่อออนเซ็นกันเลยทีเดียวครับ
เดินเรียบร้อยกว่าเดินเข้าวัดอีกพี่ว่า
ใส่ชุดแบบนี้ก็ต้องค่อยๆเดินแบบคนญี่ปุ่นจ้ะ เอาล่ะ มาตามที่เตรียม
อืมโอไฮโอโอไซมัส
โอไฮโอโกไซมัส โกไซมัสปะประมาณว่าประมาณนี้แหละค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ
สวัสดีค่ะ แปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะอืม
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเราสองคนพยายามแล้วค่ะที่จะพูดภาษาญี่ปุ่นรู้สึกไป search Google ดูว่าสวัสดีตอนเช้าเนี่ย
ท่องหลายรอบแล้วด้วยสำหรับบิว
ใช่สวัสดีตอนเช้าเขาบอกว่าโอไฮโอโกไซมัสประมาณนี้เพราะว่าเราเคยได้ยินตามร้านอาหารญี่ปุ่นไงเวลาเดินเข้าร้านตอนช่วงเช้าใช่ไหม่
อืม ใช
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะภาษาญี่ปุ่นเราเองก็เรียกว่าไม่ถนัด
ขออภัยด้วยนะคะ
ไม่ได้เลยดีกว่า
ได้อย่างเดียวได้อย่างเดียวฮานามิ
ได้อีกหลายอย่างบุสึอายิโนโมโตะอะไรประมาณที่เล่นๆกันน่าจะได้นะจ๊ะ
เอา อ๋อโฆษณาให้เขาด้วย อืม
เอาละค่ะวันนี้ค่ะเราสองคนแต่งตัวแบบนี้ค่ะมันก็ดูได้สองแบบอะหนึ่งอาจจะดูเป็น
อืม ค่ะ จะไปขายอาหารญี่ปุ่น
ขายญี่ปุ่นสองอาจจะอาบน้ำอยู่หรือเปล่า
เอออาบน้ำเสร็จเพิ่งเสร็จเออ
อ่ะ ข้อ2 น่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะวันนี้ค่ะเราอยู่ที่ยูโนโมริออนเซ็นแอนด์สปานะคะซึ่งก็มีชื่อเสียงมาก
แอนสปาค่ะ
ๆ ที่นำเรื่องของออนเซ็นบำบัดเนี่ยผ่อนคลายตามวิถีของชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาไว้ในเมืองไทยเรียกว่ากลางใจเมืองอะที่นี่สุขุมวิท
อืม ค่ะ
26
วันนี้แปลว่าเราสองคนจะล่อนจ้อนกลางเมืองใช่ปะ
ก็ถ้าพี่ไม่ขัดข้อง ก็ได้ นายจะโชว์ด้านหลังเอง โอเคปะ ทั้งหมดนั้นยอมให้คุณผู้ชมได้ดู แต่ว่าด้านหน้าต้องรับประกันนะไม่มีใครอยากดูข้างหน้าของแน่หรอก
เหรอ
แน่นอนอยู่แล้วใช่ปะคุณผู้ชมคะเอาละค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะมาสัมภาษณ์ค่ะมาพูดคุยในเรื่องราวของแนวความคิดแล้วก็ความเหมือนหรือความแตกต่างการนำออนเซ็นสปาจากญี่ปุ่นมาไว้ที่เมืองไทยแบบนี้
ค่ะ อืม ใช่
สามารถนำทุกอย่างเลยเนี่ยมาไว้ที่เมืองไทยที่นี่ได้เหมือนกันทั้งหมดหรือไม่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามกันนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศของที่นี่กันก่อนเพราะว่าโอ้โหมันแบบเหมือนเรา
เหมือนเราอยู่ที่ญี่ปุ่น
จะไม่เคยไปนะ
ไม่ได้เคยไปไงดูในทีวีเอา
คล้ายๆนั่นแหละ
เออ
โอเคค่ะ ไปดูกันค่ะแล้วก็เตรียม
ต้องเรียบร้อยหน่อยต้องเดินเรียบร้อยสิคะ
อ๋อโทษลืมตัว ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับคุณทามุระแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณทามุระเป็นชาวญี่ปุ่นเลยแต่พูดไทยได้นิดหน่อยนะคะ
ครับ ได้นิดหน่อยครับ
วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องราวของออนเซ็นแอนด์สปาแห่งนี้
ครับ
แต่ว่าพิธีกรคู่หายไปเขาใส่ชุดยูคาตะเหรอคะ
ดี ครับยูกาตะครับ
ใส่ผิดใช่ไหมคะ
ไซปิด
จริงๆต้องเป็นซ้ายทับขวา
ซ้ายจับขวาครับ
ค่ะ แต่พี่บิวเนี่ยเขาไปใส่ขวาทับซ้าย ซึ่งมันจะสำหรับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
คน ใช่ถูกต้องครับ
นะคะ เพื่อความถูกต้องเราก็เลยให้พี่บิวไปแก้ไขก่อน ส่วนแนนรับหน้าที่มาคุยกับคุณทามุระก่อนนะคะ
ครับ
ที่นี่ค่ะ ชื่อเต็มๆชื่อว่าอะไรคะ
ยูโนโมริออนเซ็นแอนด์สปาครับ
ยูโนโมริออนเซ็นแอนด์สปาแปลว่ามีทั้งออนเซ็นแล้วก็มีสปาด้วย
สปา สปาด้วยครับ
ซึ่งมันสร้างความแปลกสร้างความใหม่ให้กับเมืองไทย เพราะว่าเราเองเนี่ยไม่ได้มีออนเซ็นแบบญี่ปุ่นแท้ๆแบบนี้เลย
ครับ
ที่นี่คือที่แห่งแรก
แห่งแรกในเมืองไทยครับแบบออนเซ็นแบบญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้เลยไหมคะ
ใช่ครับ เป๊ะเลยครับ
เหมือนเลย
มาเลยครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
การจัดวางสถานที่ต่างๆ
ครับ
ญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้
แบบ ครับออกแบบก็แบบญี่ปุ่นเลยครับ
ออกแบบแบบญี่ปุ่นเลยสถาปัตยกรรมเนี่ยไม้ที่เห็นหรือว่าการวางบ่อต่างๆ
ให้
เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย
ครับ มาเลยครับ
ความ
ครับสวัสดีครับเชิญครับ
มาแล้วเดี๋ยวคุณทำรักเรื่องนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เขาจะมีปัญหานิดนึงค่ะ โอเค โอเค
ถูกต้องแล้วใช่ไหม คะ
one step one step
ตกลงกับอ่ะให้อาริยาโตได้ไหม
yes นะคะอ่ะคุณผู้ชมคะคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ
อะล่ะพี่บิวคะถูกต้องแล้ว อันนี้ถูกต้องนะคะซ้ายทับขวานะคะ
ถูกต้องแล้วนะคะ
เมื่อกี้ถามอยู่ว่าเหมือนญี่ปุ่นเลยไหมเพราะเราไม่เคยไป
อืม
คุณธรรมรักษ์บอกว่าเหมือนเลยทุกอย่าง
เหมือนเลยเหรอ
นะคะ แต่ที่นี่ความพิเศษคือแต่ละบ่อก็มีคุณสมบัติหรือว่ามี benefit ที่ต่างกัน
ครับ
มันมีบ่ออะไรบ้างคะ มีกี่ชนิด แล้วก็ลักษณะบ่อเป็นยังไงคะ
เรามีทั้งหมด6ชนิดแล้วก็7บ่อครับ
6 ชนิด 7 บ่อ
หกชนิดเจ็ดบ่อ
บ่อ
แปลว่ามีบ่อที่เหมือนกัน2บ่อ
ครับ
ด้านนี้ก่อนดีกว่า ที่เราเห็นแบบมีเหมือนน้ำพุอะไรพุ่งๆขึ้นมาเนี่ย
อันนี้ก็
เหมือนจากุซี่นี่มันคืออะไรอะคะ
อันนี้ก็เราเรียกก็จากซี่ครับ
จากุซี่เลย
จากุซี่
ซี่ครับ
นะ
ค่ะ
อันนี้เพื่อผ่อนคลาย
เพื่อ เดี๋ยวนวดด้วย
อ๋อ
นวดด้วย
นวดด้วย แล้วตัวน้ำที่มีความร้อนร้อนที่เรารู้สึกอยู่เนี่ย มันเป็นน้ำพุจากญี่ปุ่นหรือว่าเป็นอะไรเหรอคะ ความร้อนของน้ำอ่ะ
ความร้อนก็เราก็ตั้งไว้เท่ากับญี่ปุ่น
อืม
ตั้งแต่30 บาทถึง43ครับ
ตั้งแต่ 30 องศาถึง 43 องศา
ถึง 43 องศา
ครับ
คือความร้อนของที่นี่ต้องประมาณนี้อุณหภูมินี้ถึงจะดีต่อสุขภาพ
ครับ
แล้วแต่ละบ่อมีอุณหภูมิที่เท่ากันไหมคะ
ครับ ไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เท่ากันด้วย
อ๋ออันนั้นจะ 30 ถึง 40 กว่าๆนะคะ
เออ
ครับ
ส่วนด้านขวาเนี่ยเห็นนิ่งๆอันนี้เหมือนสระว่ายน้ำเหมือน
อืม
swimming pool เนี่ย
ครับ
มันคืออะไรคะ
อันนี้ก็ออนเซ็นครับ
ออนเซ็น
ออนเซ็นมีความพิเศษหรือว่ามีลักษณะคืออะไรอะคะช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ออนเซ็นหมายความว่าเราจะใช้น้ำแร่ธรรมชาติไม่ใช่น้ำธรรมดาครับ
อืม
อ๋ออันนั้นเป็นน้ำที่เราตั้งอุณหภูมิ
ค่ะ
ให้มันดีต่อร่างกายส่วนออนเซ็นนี่คือเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ
ครับ ครับ
จาก
จากกาญจนบุรี
อ๋อการ
อ๋อเป็นน้ำแร่ของเมืองไทยเพราะเมืองไทยก็มี
ครับ
บ่อ
ออน
ความ
น้ำพุ
เซ็น
พิเศษมีออนเซ็นเหมือนกัน
มีอะไรแบบนี้น้ำแร่อืม
อ๋อเป็นน้ำแร่ธรรมชาติเลย
ครับ
จังหวัดกาญจนบุรี
ให้
จะได้เป็นบ่อนี้ขึ้นมา
ครับ
อุณหภูมิเท่าไหร่คะความร้อน
อันนี้จะเป็นอุณหภูมิ43องศาครับ
43องศา
43เลย
อืม
บ่อด้านข้างนี้ค่ะ
ครับ
คืออะไรคะ
นี่เราเรียกว่าโซดาสปาครับ
โซดาสปา
โซดาโซดา
yes
โซดาแล้วมันเป็นยังไงคะ
แล้วในน้ำก็มี CO2
อืม
ครับ
อ๋อ
แล้ว CO2 จะติดกับผิวเราก็สมองเราจะพยายามส่งออกซิเจนทั่วร่างกาย
อ่าฮะ อ๋อ CO2 มันก็จะขึ้นไปแบบสั่งการให้
ทำให้สมองเราเลือดสูบฉีดดีอย่างเงี้ยเหรอ
ว้าวเป็นโซดาจากญี่ปุ่นเหรอคะ
เครื่องเอามาจากญี่ปุ่นโดยตรงครับ
อันนี้น่ามาก
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลย
อันนี้น่ามากอืม
นะคะ อันนี้3บ่อ3บ่อ3ชนิดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขยับพื้นที่นิดนึงค่ะ เพราะว่าด้านในเนี่ย
อืม
ก็ยังมีบ่อต่างๆอีก แต่ว่านิดนึงค่ะ ก่อนที่จะไปด้านใน บอกว่าที่นี่เนี่ยเปิดมาประมาณปีกว่าๆแล้ว
ครับ
คนไทยหรือคนญี่ปุ่นหรือคนประเทศไหนมากันเยอะอะคะ
ตอนนี้ลูกค้าคนไทย50%
คนไทย
50% แล้วเหรอคะ
ครับ
แต่ว่าที่รู้มาคือต้องแก้ผ้าด้วยต้องถอดหมดเลยเหรอคะ
ต้องถอดหมดเลย
ถ้าผู้ชายก็ต้องเย็บผ้าหมด
อ๋อถ้าผู้ชายต้องแก้ผ้าหมด
อ๋อแล้ว
ครับ
อย่างบิวกับน้องแนนไม่ต้อง
แล้วผู้หญิงล่ะคะ
ผู้หญิงก็เราก็แนะนำให้เยหมด
<laughs>
แต่ว่าถ้าลูกค้าคนไทยไม่กล้าก็เราก็เตรียมบานซองให้อยู่นะครับ
ชายชาย อ๋อมีกางเกงในกระดาษอะไรแบบนี้
ครับ
อ
อ๋อมีชุดชั้นในให้
ืม
ครับ
เป็นของที่นี่
ให้
อ๋อโอเคคุณผู้ชม คือใครที่แบบมีความรู้สึกว่าอายจังเลยฉันไม่กล้าแก้ผ้าต่อหน้าคนอื่นหรอก
เออไม่กล้าพี่คนหนึ่งอะไม่กล้า
ด้วยวัฒนธรรมแบบว่าไทย culture มันก็แบบชายนึงนะคะเรากลัวอะไรอย่างนี้เราก็
ค่ะ
มาเป็นว่าเราก็ใส่เป็นชุดชั้นในของที่นี่
ใช่
แล้วก็มาแช่แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าที่เห็นแสงเปลี่ยนตลอดเวลาเนี่ยคือแสงธรรมชาติ
ใช
ครับ
่
ที่นี่บรรยากาศคือเหมือนคุณอยู่กลางน้ำแร่แบบกลางน้ำพุที
แอบเห็น่
ป่าเขา
โซน outdoor อยาก outdoor มาก
โอเคโอเค โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตย้ายที่นะคะ ไปด้านในกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
เฮ้ย
รบกวนนำทางเลยค่ะ
เดินเดินหยิบ
เรา
มาถึงที่บ่อนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นบ่อที่คุณบิวชอบมากๆเลย
ค่ะ ใช
ถ่ายรูป่กันสนุกสนานนะคะ อันนี้เป็นชนิดอะไรคะ แล้วก็ความพิเศษคืออะไรคะ
ครับนี่จะเป็นเราเรียกว่าทีกบัส
ทิกบัส
ทำโดยไม้สักครับ
ไม้สัก
อ๋อ โอเค ก็คือทำด้วยไม้สักแท้ๆของคนไทยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือจะเก็บความร้อนได้ดี
ได้ดีแล้วก็
ได้ดี
อืม
กลิ่นหอม
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมจริงด้วยอ่ะ
กลิ่นธรรมชาติ
อืม
อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
กลิ่น
อันนี้อยู่ที่43องศา
เช่นเหมือนกัน
ครับ
ข้างนอก 43 องศา มันจะร้อนไปสำหรับผิวไหมคะ
43คิดว่ากำลังดีครับ
กำลังดีเนอะ
กำลังดี
ครับ
แล้วเมื่อกี้พอคุยนอกรอบเนี่ยมาอธิบายกันว่าเออทำไมคนไทยผู้หญิงเขาก็ไม่ค่อยกล้าที่จะแบบแก้ผ้าใช่ไหม
อืม
คือ first time มาก็ใส่แบบใส่ชุดชั้นใน ครั้งที่สองใส่แต่ข้างล่าง ครั้งที่สามถอด
ครั้งที่สามไม่ใส่แล้ว
เพราะว่าพอไม่ใส่แล้วมันสบายกว่า
แล้วสะอาดกว่าด้วย
สะอาดกว่าด้วยเพราะ
ครับ
เราสามารถล้างตัวแต่ว่าก่อนที่จะลงเนี่ยมันจะมีคำแนะนำก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือคุณจะต้องล้างตัวให้สะอาด
สะอาดของ
กฎระเบียบที่นี่เคร่งครัดคือเราขออนุญาตมาอย่างดีนะถึงจะทำได้เขาจะต้องทำความสะอาดกันใหม่นะเรามาถ่ายทำเนี่ย คือคนที่จะเข้ามาในนี้ต้อง ร่างกายสะอาด
อาบน้ำก่อน
เพื่อจะมาชำระจิตใจ
ค่ะเอ้ย
<laughs> นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยคือกฎระเบียบคือคุณจะต้อง รู้ด้วยว่าบ่อชายกับบ่อหญิงเนี่ยเขาจะแยก
แยกกัน
แยกครับ
กันเลย
ใช่
ครับ
ไม่มีทางที่จะมีผู้ชายปีนมาเห็นคุณ
<laughs> ไม่มี
สบายใจได้
ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยคุณก็ต้องไปอาบน้ำล้างตัวเพื่อออกไปข้างนอกอีกครั้งนึงอีก
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราก็แนะนำว่าได้จะแช่ออนเซ็นเดี๋ยวน้ำแร่ธรรมชาติเดี๋ยวก็ไม่อาบน้ำเลยเดี๋ยวน้ำแร่จะติดกับผิวแล้วก็กลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อ๋อจะได้ซึมเข้าไปล้ำลึก
อ๋อ ถ้าคุณจะแบบอยากแช่ออนเซ็นอยากให้เขาซึมเข้าผิวก็ไม่ต้องอาบออกไปก็ได้นะคะ
ครับ
ถ้าที่มันเจ๋งกว่านั้นคือคุณผู้ชมที่นี่ปิด10เปิด10โมงครึ่งใช่ไหมคะปิดเที่ยงคืน
ปิดเที่ยงคืน
ก็เลยถามว่า เอ๊ะเห็นในหนังญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการดื่มนมดื่มน้ำผลไม้ดื่มเบียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้ว กลับลงไปแช่แล้วร่างกายอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนแปลงทำได้ไหมคะ กะขึ้นไปจากออนเซ็นไปดื่มแล้วกลับมาลงใหม่ได้ไหมคะ
อืม
ได้ครับ
ได้
ได้ถ้าไม่เมามากก็โอเคครับ
ถ้าไม่เมามากนะแนน
ถ้าไม่เมามากนะพี่บิว
ถ้าไม่เมามาก
คือ 3-4 แก้ว
ครับ
ที่นี่มีบริการด้วย
ถูกด้วย
เออถูก
ถูกด้วยอ่ะ
ครับ
ด้วย
ราคาถูกด้วยนะคะ โอเค คุณผู้ชมคะ วันนี้เราอาจจะย้ายกันเยอะนิดนึง
ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศรอบๆไง
อืม
พอนี้เป็นไม้สักใช่ไหมคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมที่คุณเรียกว่าเป็นโซนที่แยกออกมา
ครับ
ลงได้ประมาณสองท่านสองคน
โบลักคนเดียวครับ
บอกละคนเดียว
บ่อละคน
ครับ
ต่อคิว
ครับ
โอเค เวลาก่อนดีกว่า ขอนิดนึงนะคะ เวลาในการที่แต่ละคนจะเข้ามาเนี่ย ใช้เวลาได้นานเท่าไหร่คะ
ทุกคนก็ประมาณ1 ชั่วโมงที่ออนเซ็น
อื
แล้วก็ขึ้นไปนวด
อืม
แล้วก็กินอาหารญี่ปุ่นแล้วก็กินเบียร์แล้วก็แช่ออนเซ็นใหม่ก็ได้เฉลี่ยแล้วประมาณ3-4 ชั่วโมงครับ
โอเค3-4 ชั่วโมงแล้วมีกฎไหมคะว่าอยู่ได้ถึงกี่ชั่วโมงหรือว่าอยู่ทั้งวันก็ได้
แช่ไปยาวๆเลยได้ไหมคะ
แล้วก็แนะนำว่าไม่เกิน1 ชั่วโมงนะครับ
อ๋อ
โอเคไม่เกิน3-4 ชั่วโมงแล้วนะ คุณผู้ชมคะบ่อที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะให้เป็นดูภาพแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นคำอธิบายแล้วกันเพื่อที่ว่าเราจะขึ้นไปดูจุดนวดไม่งั้นเวลารายการจะไม่พอและอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นจุดนวดด้วยที่นี่ออนเซ็นข้างบนสปาขออนุญาตไปดูสปากันที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่ๆที่เก็บ
ค่ะ อ่า
insert กันนะคะเดี๋ยวดิฉันสองคนขออนุญาตไปข้างบนก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
และอีก 2 บ่อ 2 ชนิดที่เหลือนั้นประกอบไปด้วยบ่อธรรมชาติ ซึ่งเน้นไปที่การสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลาย และที่ขาดไม่ได้นี่เลยครับบ่อเย็นที่มีอุณหภูมิ 16 องศา เมื่อคุณรู้สึกว่าเริ่มร้อนมากขึ้นเมื่อไหร่ก็ให้พักที่บ่อนี้ ทั้งหมดนี้คือ 7 บ่อ 6 ชนิด ที่รอปฏิบัติผิว และให้ความผ่อนคลายแก่ผู้มาใช้บริการ แต่แน่นอนครับ ถ้าอยากพักผ่อนให้ครบสูตร หลังจากแช่บ่อออนเซ็นเรียบร้อยแล้ว ที่นี่ก็ยังมีบริการนวดให้คุณได้คลายเหนื่อยเมื่อยล้าจากงานด้วยแหละครับ